เออสัมภาษณ์ครับนะฮะ
ตาเขินหนักกว่าเดิมเลยนะพี่
เออนะเขินคนคนเยอะเขินใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่ต้องเขินฮะร้านนี้ประจำอยู่แล้วครับ
ครับ
นะชื่อว่าน้อง
เอิร์ธครับ
เอิร์ธนะฮะเป็นคนจังหวัดไหนฮะหน้าตาอย่างเงี้ย
ครับ กรุงเทพครับ
อ๋อเด็กกรุงเทพเองอายุเท่าไหร่แล้วน้องปีนี้
ปีนี้ยี่สิบสี่ครับ
โอ้ยังวัยรุ่นอยู่เลย
ใช่ครับ
วันนี้มาดูเดือดมากเจาะสนตะพายนะ ด้วยตัวสองสองมิล
ครับ
นะสีดำเป็นห่วงกลมเลยซึ่งเราทาบให้ดูแล้วเอิร์ธหล่อเห็นไหม
ครับ
เออบอกเลยเจาะสนตะพายอันดับแรกคือน้ำตาไหลนะฮะความเจ็บแป๊บเดียวหายนะครับกลัวไหม
ครับ ครับ ไม่กลัวครับ
โอ้โหพร้อมจริงๆนะฮะพร้อมยัง
พร้อมครับ
ลุยเลยนะ
ลุยเลยครับ
ตามน้องเอิร์ธมาครับนะ เดี๋ยวนะมีคนโทรเข้าแป๊บหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เผื่อว่าเมื่อกี้ อ่าสวัสดีครับ เปิดครับผมนะฮะซอย ซอยเคครับนะเข้ามาได้เลยนะซอยเคอยู่ตรงแดกยับนะฮะนะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งมาก
เดี๋ยวให้ดูพร้อมกันครับนะฮะโอเคน้องชายดูครับนะฮะ โอเคไหมโอเคนะฮะโอเคครับนะฮะ
ไหนหัน
เป็นคนหนึ่ง
เออ
มาหันมองกล้องนี้
เลยตอนนี้
เออเท่ไปอีกแบบเลยครับนะฮะโอเค ข้อห้ามการดูแลมีคิ้วต่อไหม
คิ้วต่อเลยพี่
คิ้วต่อนะฮะครับนะ
โอเค
สีเงินนะคิ้ว
ครับ
สีสีสีเงินผ่อนคลายครับ ไม่มีอะไรครับ เรียบร้อยครับ
เก่ง
มีเลือดนิดหนึ่งนะนะฮะโอเคไหมโอเคนะโอ้โหหล่อทั้งสองจุดเลยครับนะฮะถูกใจนะเดี๋ยวบอกข้อห้ามการดูแลให้ก่อนก็คือแค่เราอย่าเกี่ยวเวลาล้างหน้านะฮะอย่าไปโดนอย่าไปเกี่ยวอย่าไปชนอย่าไปกระแทกนะฮะอันนี้ก็ใช้ cotton bud แล้วก็ใช้ไอ้ไอ้เบตาดีนทานะฮะ ห้ามเกี่ยวห้ามชนห้ามกระแทก ตรงนี้กระแทกได้
อืม
กินได้ทุกอย่างกินได้ทุกอย่างนะฮะเช่นหนอนไข่ไส้เดือนพวกแมลงสาบกินได้เลยมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติชักว่าวได้เหมือนเดิมโอเคไหมโอเค
ครับพี่ ถูกใจพี่
บอกกับกล้องเจ็บมากไหมครับ
ไม่เจ็บครับพี่
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บยิ้มยิ้มหวานบ๊ายบาย
ไม่เจ็บเลยครับไม่เจ็บเลย
โอเค
ล็อกล็อก